จะดูครับพี่น้อง บางคนเข้ามาดู มาลุ้นดูคอยดูผมตกน้ำนะ แต่เสียใจด้วยนะครับ <laughs> เรือผมมันแข็งแรง ไม่โคลงเคงนะครับ ไม่ตกน้ำนะครับ แก้ว สวัสดีครับ พี่น้อง FC ครับ วันนี้เอกไดวิ่งพามายิงปลาบนบกครับ เอาเรือบันไดมาลงนะครับ เป็นทริปที่2ของเรือบันไดนะครับ วันนี้ก็มาที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองขอนนะครับ ลมมันจะแรงหน่อยนึง แต่ว่าผมจะไปทางหลังนู่นแหละ ข้างหลังนะมันไม่มีต้นไม้ขึ้นนะ ต้องเอา เรือบันไดไปตั้งนะ ถ้าไม่งั้นก็ทำนั่งร้านไปตั้ง แต่วันนี้ผมมีเรือบันไดมีห้างเป็นของตัวเองนะ เพราะฉะนั้นเราจัดไปครับพี่น้อง อย่าให้เสียครับ ออกมากับลุงวินเหมือนเดิมครับ นี่
ครับ
พาลุงวินมา ยกเรือช่วยนะครับยังเจ็บขายังไม่หายก็แต่ใจก็ยังอยากมานะครับ <laughs> ไปลุยกันนู่นแหละ ตอนนี้ก็เวลาจะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ไปลองดูสัก2 ชั่วโมงนะครับ จัดไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกัน เดี๋ยวเอาเรือลงรถก่อน ไป เรือก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่ พร้อมใช้งานนะครับ นั่นแหละเป้าหมายของเราอยู่ตรงนู้นแหละ ไปลุย ไปครับพี่น้องลุย สังเกตดูลมแรงมากครับ ลมแรงแล้วพายไม่ค่อยไปเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้านลมทั้งทุ่นสองข้าง แล้วก็ต้านลมทั้งบันไดเรา ค่อยๆพายไปครับ ตอนนี้ก็พายเรือมาถึงข้างหลังแล้วนะ ลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะ ผมคิดว่ามันน่าจะหลบลม มันไม่หลบลมนะ แต่ว่าซอกข้างในนู่นน่ะ ได้อยู่นะ ตรงไหนนู่นหลบลมนิดนึง แต่ตรงนี้ยังแรงอยู่ มันเป็นร่องเขาพอดี กะว่าต้นผือนี่ จะบังลมใช่ไหม ไม่บังนะครับ พายเรือต้านลมก็ ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่ ลมพัดแรงครับ คอยติดตามดูกันนะครับ เอ้ามีมือปืนอยู่ด้วย โอ้ ขอโทษด้วยนะครับ ปลามันลอยอยู่ตรงไหน มันลอยอยู่ข้างในนู่นเนี่ย ยิงไม่ถึงมันเหรอ จัดไปครับ <laughs> นู่นน่ะมือปืน เห็นไหม นั่งอยู่ข้างบนนู่นน่ะได้จักตัวแล้วครับ เพิ่งมาใช่ไหม มาบ่อยใช่ไหมเนี่ยเห็นห้าง ต้นไม้เหี่ยวหมดแล้วอ่ะ มาทุกวันได้ทุกวันไหมครับ ปลานิลหรือปลาชะโด ตัวน้อยๆเห็นรอยไหม รุ่นฝ่ามือนะฮะกำลังยิงเนี่ย พอตอนนั้นผมมาดำ ผมเห็นแล้ว แต่มันไม่มีหมายขึ้นผมก้าวจะมาทำ ขึ้นตรงนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้มาสักที มาดำยิงอ่ะเจอเป็นฝูงหลายอยู่แถวนี้นะ ปลามจะลอยอยู่ข้างในนู่นเนี่ย จัดไป เอาครับมีเพื่อนยิงด้วยแล้วครับวันนี้ครับไม่ว้าเหวแล้วนะฮะ ค่อยๆพายไปครับเดี๋ยวปลาจะตื่น ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ บน นั่งร้านแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับวิวสวยๆลมพัดชิวๆครับ คอยติดตามดูกันครับ สมอกตัวนี้นะครับ ปืนศูนย์ มือสอด ชัก65นะครับยางวันนี้ใส่ยางแปซิฟิก รูเล็กตัด13เซนนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามกันครับพี่น้อง ลมค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าเรือบันไดเอาอยู่พี่น้อง ไม่โค้งครับตอนแรกก็จะเสียวๆนิดนึง แต่ว่านั่งไปนั่งมาก็จะชินนะ แก้วพี่น้องจะไปครับ คอยติดตามดูกันครับ จะมีปลาลอยมาให้ยิงหรือเปล่า ปลานิลนะครับพี่น้อง ขึ้นแอบๆอยู่ฝั่งนี้นะ มองยากมาก แห้วไปนะครับบาทแรก กดลึกเกิน ลอดท้องว่ะนายเอ้ย ปลานินน้อยปลานินน้อย โอ้บาทแรกมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย กดลึกเกินไปเมื่อกี้นะ คาดคะเนมันผิดพลาดนึกว่ามันจะอยู่ลึกน้ำมันเชิงใส ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลงานนะครับ ยิงไปหนึ่งทีแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลาเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะครับ ปลาไม่ลอยเลยครับเห็นปลานิลตัวเดียวนี่แหละ อ๋อนะครับตอนนี้ก็ มีลูกคอกชะโดนะครับเข้ามานะ นะครับ น้องกำลังเล็งอยู่นะแม่มันยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่นะ ตัวเดียวหรือสอง เห็นคู่ฮะ ตัวเดียว ลุ้นดู จะขึ้นให้จริงหรือเปล่า อ้อมไปนู้นนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ฝูงลูกคอกนะ มานี่แล้วครับมานี่แล้วครับลูกคอกมันครับ แม่มันอยู่ไหนครับ แม่มันอยู่ไหนครับ ลุ้นดูครับ แม่ท้องร้องอุกอักอุกอัก โอ้เนี่ย เห็นไหมครับ เข้ามาตรงปากผือนี่แหละ ตัวค่อนข้างจะโตหมดแล้วนะ แต่แม่มันยังไม่ทิ้งนะครับ เมื่อกี้น้องยังเห็นอยู่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นแม่มันนะ ชะโดครับพี่น้อง ไม่โดนว่ะ โอ้ข้าม ใจร้อนนะ กลัวมันไปลูก โอ้มาถึกใจว่ะสะโดปักใจอ่ะ ไม่รอให้มันจีบแล้วใส่เลย โอ้อะไรเว้ยวันนี้ยิงปลาสองทีไม่ได้สักตัว <sighs> ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะครับ ปลาไม่ขึ้นเลยนะ ยิงปลาไปสองทีไม่โดนนะวันนี้ ระยะใกล้ๆฮะประมาณ5 เมตรได้ไหมไม่ถึงหรอกประมาณ4 เมตร ยิงปลาชะโดประมาณ4 เมตร ปลาตัวนี้ก็น่าจะประมาณสัก5 เมตร6 เมตรประมาณนี้ ยิงปลาใกล้ๆไม่โดน <laughs> ผมต้องไปฝึกยิงใกล้ใหม่ละเพราะว่าฝึกยิงมีแต่ไกลๆนะ ว่าใกล้ๆไม่ค่อยได้ฝึกยิงเพราะว่า ยิงละหารก็นู่นนะ25 30นะวันนี้ก็มายิงปลาใกล้ๆไม่โดนนะครับเสียดายมากเลยไอ้โดตัวนี้ยังใหญ่ ลายพ้อยมาเลยนะ น้องๆเขาก็กลับกันหมดแล้วนะครับเหลือผมอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวนั่งดูสักพักนึงครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีลอยก็กลับแล้วเพราะว่าป้าน้องเขาบอกปลามันไม่ลอยนะน้องเขามายิงกันบ่อย ตอนแรกนึกว่าไม่มีใครมาพายเรือเข้ามาเจอน้องเขานั่งอยู่บนต้นไม้นู่นนะเขามายิงบ่อยแต่ว่าวันนี้น้องบอกปลาไม่ลอยนะครับ แก้ว สำหรับวันนี้ก็กินแห้วไปตามระเบียบนะครับพี่น้องนะ ปลามันไม่ขึ้นนะครับได้ยิงปลาแค่2 ทีเองผมพลาดเองแหละยิงใกล้ไม่โดนต้องไปฝึก ยิงใกล้ๆดูบ้าง ฝึกแต่ยิงไกล อ่ะ วันนี้ก็กินแห้วไป สำหรับการออกหมายโดยการใช้เรือบันไดนะครับครั้งที่2วันนี้ก็แห้วอีกตามเคยนะฮะ ก็คอยติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับว่าผม จะออกหมายไหนนะฮะสำหรับเรือวันนี้ก็ นั่งสบายครับไม่มีโครงเคงนะ นี่ครับจัดไปครับพี่น้อง อ่ะ โอเค บางคนเข้ามาดู มาลุ้นดูคอยดูผมตกน้ำนะ แต่เสียใจด้วยนะครับ <laughs> เรือผมมันแข็งแรง ไม่โครงเคงนะครับไม่ตกน้ำนะครับ แก้ว พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมพายเรือกลับ ไปหารถก่อนเดี๋ยวลุงวินรออยู่นั่นแหละค่ำแล้ว ปลามันไม่ลอยเดี๋ยวมาใหม่วันหน้า โอเคเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ คอกชะโดนะ ไล่กัดปลาเล็กบ้อมบ้อม ไปแล้วไปแล้ว ตามมันทันไหมนะ คอกปลาชะโด ไปกลับบ้านเราอันนี้แม่มันยังอยู่เนี่ยแม่มันขึ้นอยู่ แม่มันจิบน้ำอยู่นะครับเมื่อกี้ เอาเบ็ดมาตีหน้าได้นะเนี่ย แต่คอกไม่เยอะนะ มาช่วยกันปราบมันออกหน่อยครับชะโด